ไฟฉายพร้อม แบตสำรองพร้อม โดรนซ่อมเสร็จแล้ว ไปกันเถอะพี่เท่ง
ไปกัน
จับมือข้าไว้แน่นๆนะไอ้หนู ทางมันขรุขระหน่อย
ข้าไปแล้วนะ
ลุยแล้วนะ
โห นี่ฉันกลายเป็นการ์ตูนไปแล้วเหรอเนี่ย
เมื่อก่อนที่นี่สวยมากนะ ท้องอร่ามไปหมด แต่ดูตอนนี้สิ ความศรัทธาที่เสื่อมถอยทำให้โลกใบนี้แห้งเหือด
เหอ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เจี๊ยบ ศัตรูหรือมิตร เจี๊ยบ
ใจเย็นๆเพื่อนเกลอ นี่หลานครูสอน เขามาช่วยกู้โลกเรา มนุษย์เชื่อใจไม่ได้ มนุษย์ทิ้งพวกเรา นี่เรียกว่าวิหกเหล็ก เอาไว้สอดแนม เวทมนต์มนุษย์ เจ๋งเป้ง เราต้องข้ามทะเลน้ำหมึกไปถึงจะเข้าปราสาทได้ นั่นเป็นทางเดียว ทางเดียว
ถ้าตกลงไป คงล้างไม่ออกแน่ๆ
ว้าย อย่าเสียวสิโว้ย หัวใจจะวาย จับแน่นๆ พี่เท่ง จังหวะนี้ผมเป๊ะ ระวัง ปีศาจหมึก
เทคโนโลยี กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังในโลกโบราณ ใครบังอาจมารบกวนท่านพญามาร พญามาร
เฮ้ยพี่บ่าว ไฟบนหัวนั่นใช้ย่างไก่ได้ไหม พอดีหิวข้าว
หา เจ้าพูดเรื่องอะไรของเจ้า
Together, now, pull, hold fast, little, hold fast. It's opening! We did it!
ไว้เจอกันใหม่นะพี่บ่าว อย่าลืมเก็บไก่ย่างไว้ให้ด้วย
เขาไม่ได้ชั่วร้ายแต่กำเนิด เขาแค่ถูกทิ้ง ถูกลืมปีศาจ บางครั้งก็ถูกสร้างขึ้นจากความเหงา
เขาไม่ได้ชั่วร้ายแต่กำเนิด เขาแค่ถูกทิ้ง หรือว่าถูกลืม
ปีศาจ บางครั้งก็ถูกสร้างขึ้นจากความเหงา ในที่สุด แขกผู้มีเกียรติก็มาถึง
คืนคุณสีดามาเถอะครับ แล้วเรากลับไปเริ่มกันใหม่ ผมจะซ่อมคุณเอง
ซ่อมหรือ สายไปแล้ว ข้าไม่ต้องการความสงสาร ข้าต้องการครอบครอง ลองสู้กับด้านมืดของตัวเองดูหน่อยเป็นไง ลองสู้กับด้านมืดของตัวเองดูหน่อยเป็นไง ศัตรูที่น่ากลัวที่สุด คือเงาของตัวเราเอง แรงเยอะชะมัด ไม่นะ วิหกเหล็ก หัวใจแห่งแสง ข้าตามหามันมานานด้วยพลังนี้ โลกทั้งสองใบจะเป็นของข้า
มันจบแล้วเหรอเนี่ย
ในจุดที่มืดมิดที่สุด แสงจะส่องถึงไหม